เอเชียนะครับ
ค่ะ
ครับ
ฟาร์มคชา แล้วก็พี่พัชชา
ก็พี่พัชชา
ฟาร์มนี่จาก I am
ครับผมไอแอมนะครับไอแอมนะครับก็
ครับผม
ออฟฟิศติดกัน
ออฟฟิศติดกันใช่ไหมฮะ
อยู่ด้วยกันให้อยู่ด้วยกันก็เลยได้มาด้วยกัน
ค่ะ
แรมนี่จะดู
ครับ
ใช่ค่ะ
เนิร์ดๆอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่ฮะ I am นี่จะดูลึกๆหน่อย
ครับ
อ๋อลึกๆไม่ขำมามุกเลย
อ่า
ลึกๆยังไงฮะ อธิบาย
คือลึกกว่า AF อะฮะ
จ้า
เอฟนี่เขาไงบางเบาอะไรเงี้ยเหรอ
ครับ
ไม่ AF นี่คือคน
นี่อาจจะดูเป็นคนสุขุมนุ่มลึก แต่พี่บอกเลยพี่ปีลึก
อ่า
อ๋อ
เฮ้ยนี่เขาชนะเลิศไปเลยฮะ
อ่า
ผ่านงานมาแล้วกว่าทศวรรษ
โอ้ฟาร์มผลงานล่าสุดเมื่อกี้
ไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ครับผล
ครับ
ค่ะ
งานล่าสุดก็ที่เพิ่งร้องไปเนี่ยชื่อเพลงว่าปล่อยมือครับเพิ่งปล่อยได้สองสามเดือนเองฮะ
ครับ
ค่ะ
ชีวิตจริงป่ะเนี่ย
ปล่อยมือ
ไม่ฮะเป็นเป็นเรื่องจากเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
มองตาผู้ชายโกหกแต่มองตาเขาใส่แว่นกบ
ใส่แว่นดำ
ถูกป่ะ
เรื่องที่ผมเขียนมามันเป็นเรื่องของ
อืม
ไม่ใช่งั้นนะ
เพื่อนผมเอง
เออ จะต้องส่วนมากอะต้องไปโอนแรงบันดาลใจอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ใช่ฮะก็ด้วยความที่ผมเนี่ยอยากแทงใจดำคนก็เลยเขียนเป็นเพลงนี้
อ่า โอ้โห
อ๋
ออกมาฮะ
ปล่อยมือ
อืมแทงใจดำส่วนพี่คชา
อ
มีแทงใจอะไรไหมฮะเมื่อกี้ ผลงานล่าสุด
ผลงานล่าสุดไม่แทงใจครับให้กำลังใจครับ
นี
ครับ
คนรอฉันอ่ยู่ตรงนั้นครับ
ครับผม
หาทางด้านพี่พัชชาฮะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นคนปลอบใจแล้วกันค่ะไม่แทงใจ
เออ
อืม คือทุกคนผูกพันกับหัวใจ
ถูกต้อง
ใช่
แทงใจ
ค่ะ
ให้กำลังใจ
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 ให้กำลังใจปลอบใจ
ปลอบใจ โอ้โห
อยู่กับหัวใจอย่างเดียว
ค่ะ
อะไรนะ
อยู่กับกับหัวใจ
ใช
จ้ะ
เล่นกับหัว่ใจไปฮะ
อ๋อครับผม ฝากผลงานนิดนึงก็แล้วกันนะครับอ่ะสำหรับให้ให้ผู้อาผู้อาวุโสก่อนก็แล้วกัน
โอ้โห
ปีลึกก่อนใช่ไหมคะ
ไม่คือเพชรชาชอบเล่นมุกไงเวลาไปไหนเดี๋ยวนี้ว่าแบบอาศัยแฟนคลับน้องๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แฟนคลับพัดลาไปเลี้ยงลูกกันหมดแล้วค่ะ
อ๋อ ถูกต้องอ่ะฝากเลยครับ
ค่ะก็สำหรับพัชชานะคะ ตอนนี้มีซิงเกิลล่าสุดค่ะ ชื่อเพลงว่าน้ำตานะคะ ใครที่แวะเข้าไปดู lyric video แล้วก็จะเห็นว่ามีนักแสดงเยอะมาก เพราะว่าเป็นการตัดเอาเออภาพสำคัญสำคัญค่ะในมิวสิกวิดีโอตัวต่างๆ
อ่า
ของที่ True Fantasia เนี่ยแหละ แล้วก็มีนี่ด้วย ตอนนั้นเธอยังดูเด็กเด็ก
ตอนนั้นนี่
มีเสี้ยวหนึ่งของคชาอยู่อยู่ใน lyric ตัวนี้ด้วย
โอ้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ฝากดาวน์โหลด ฉันอยากรู้รหัสดาวน์โหลดเธอมาก คือของพัดเนี่ย 4 9 2 2 4 4 1 0 3
จำได้ไหมฮะ
ค่ะ ของพัดเนี่ย 103
ดอกจันครับ ฟัง
4 4 9
4 9 2 2 4 4 1 1 6 ครับ
และ ดูห่างห่างกันเยอะเหมือนกันเนาะ
อืมตรงดอกจันนี่จำแม่นเชีย
ค่ะ
เออครับผมครับ
นะคะก็ดาวน์โหลดได้ค่ะทุกเครือข่ายเลย
ครับอาชาฝากพี่น้องชาวเหนือหน่อยนี่
ค่ะ
คือน่ารักมากนะ ไม่ใช่มีแค่ชาวเชียงใหม่ มีลำพูนกำแพงเพชร มีอุตรดิตถ์นี่ขึ้นมามากันหมดเลยเชียงรายมา
เชียงราย
ค่ะ
นี่อันนี้คชานี่มาจากลำพูนเยอะใช่ไหมตรงไหนนะลำพูนขับรถกันมารวมกันมาเลย
นะฮะ
ขอบคุณมากครับ
โอ้เจ๋งมาก
มีแต่ป้ายคชาครับ
อ่
ค่ะ
ฝากเลยครับ
ก็ฝากซิงเกิลไปด้วยแล้วกันนะครับ รู้ว่าโหลดกันแล้ว แต่โหลดอีกก็ได้
โหลดซ้ำกันอยู่นั่นแหละ
โหลดซ้ำอยู่นั้น
โหลดให้ครบทุกช่องทาง
ใช่ครับผมสำหรับเพลงรอฉันอยู่ตรงนั้นนะฮะก็ทางดอกจัน
ถูกต้อง ครับ
492 244 116 นะครับผมแล้วก็กดโทรออกด้วยนะครับ ไม่งั้นจะไม่ได้เพลงมานะฮะ
ครับ
อ่ะ
ฝากไปด้วยครับ
อ่าฟาร์มครับ
ยังไงก็ฝากของผมด้วยนะฮะ หลาย ๆ ท่านที่เข้าไปดู MV นี่จะรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย นักแสดงมันมากหน้าหลายตา
แล้วนั่นมันพูดซ้ำฉันไม่ใช่เหรอ
เป็นเสร็จ เห็นเขาพูดไปแล้วไง
อ๋อ
อยากจะพูดบ้าง
โอเค โอเค
อ่ะ เบ็ดเสร็จท่านเข้าไปดูนี่ท่านจะรู้เลยว่าเออ I am นี่มันลงทุนจ้างนักแสดงจริงเว้ย
เข้าไปดูที่ไหน
ดูใน YouTube นะครับผมยังไงอย่าลืมกด Subscribe นะฮะ นี่ยังไงยังไง
ชื่อชื่อ ชื่อ ชื่อ
ชื่อว่า I am Official Channel นะครับผมใน
โอเคโอเค
YouTube นะครับผมส่วนรหัสการดาวน์โหลดนี่ผมจะไม่เหมือนกันกับ
ครับ
2 ท่านนี้ ของผมนี่จะเป็นดอกจัน
ค่ะ
4 9 2 2 4 4 2 1 0 แล้วกดโทรออก
อื
อ่า
พอกดโทรออกปุ๊บนี่ท่านจะได้ยินเสียง
ม
call center พูดเลยฮะ
ค่ะ
กรุณาเติมเงินด้วยค่ะ นั่นคือ
นั่นแสดงว่าโทรศัพท์เราตังค์หมด
แสดงว่าใช่โทรศัพท์ตังค์หมดต้องเติมตังค์ก่อนอ่าพอเติมตังค์ไปเสร็จปุ๊บนี่ท่านก็จะได้ยินเสียง
อ๋อ ครับ
call center ถามว่าอยากได้เพลงจากศิลปินท่านไหน
ว่า
ค่
คะก็จะมี
อุ้ยถ้ามันดาวน์โหลดแล้วมันพูดเยอะกลับมาขนาดนี้ผมเลิกแล้ว
ะ
จะได้หายเหงาฮะ ใครใครเหงาอยู่ก็สามารถโทรไปคุยได้นะครับผม
อ๋อ
ค่ะ
ของผมนี่จะอยู่ในรหัสการดาวน์โหลดที่ 4 นะฮะ
ครับ
ชื่อเพลงว่าปล่อยมือนะครับผม
ค่ะ
ผมบอกทุกท่านก่อนเลยนะครับว่า ถ้าปล่อยนกปล่อยปลานี่ได้บุญแน่ๆ แต่ถ้าปล่อยมือแล้วรู้สึกแย่เราก็ว่ามันไม่โอเคนะ
อืม โอ้
นี่ไง คือไอแอมเขาจะลึกมาแบบนี้
มาแบบนี้
คิดมาตั้งแต่กรุงเทพอ่ะ
พร้อมจอง
โอ้โห
เครื่องขึ้นปุ๊บ อือหืองุกกิ๊กงุกกิ๊กอยู่คนเดียว
ใช่ฮะ ขอโทษนะครับแฟนคลับคชานี่อาจจะเท่านี้ของผมนี่แฟนคลับผม
ครับ
2,000 กว่าคน
แล้วอยู่ไหน
ที่ไหน
ขี่รถตามมานี่รู้สึกว่าจะยางแตกแถวลำตะคอง
อันนี้ก็เตรียมมาจากกรุงเทพ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณฟาร์มคชาพัชชามากนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มา
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร่วมแฟนเอเชียขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แหมมาร่วมกิจกรรมตลอนออนแอร์กับเรานะครับ เป็นปีที่ 2 นะครับ
ครับผม
เป็นปีที่2อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึงหันหลังนิดนึงอ่ะข้างหลังป้ายไฟมา อ่านั่งนั่งนะครับ มันยากตรงนั่งเนี่ย จริง ข้างหลังยกมือ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว เอาเอ่อส่งไฟล์ให้ PR ค่ายเขาด้วยนะ อ่า ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับร่วมกิจกรรม
หมดยังฮะ
ตลอดออนแอร์นะครับ ประจำปีของเราเป็นปีที่ 2 เราก็เริ่มที่เชียงใหม่เหมือนเดิม ทั้งวันเราอยู่ด้วยกันแบบนี้
ใช่แล้วครับถึง 3 4โมง.
ครับ